บทสาธยายธรรม เรื่อง ทุติยปฐวีสูตร กองทุกข์ที่สิ้นไป เปรียบประดุจมหาปฐพีที่สลายไป และกองทุกข์ที่เหลืออยู่ เปรียบประดุจก้อนดินขนาดเท่าเมล็ดพุทราเจ็ดก้อน ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต อภิสมัยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในอานิสงส์แห่งการบรรลุธรรมทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาและสำนวนการแสดงธรรมเหมือนกันกับปฐวีสูตรแรก แต่ได้ทรงพลิกมุมมองของอุปมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นไปอีก มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยปฐวีสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุติยะ แปลว่าที่สอง และปฐวี แปลว่าแผ่นดิน เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยปฐวีสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องแผ่นดินสูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปรียบเทียบปริมาณของทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว กับปริมาณของทุกข์ที่ยังเหลืออยู่ของพระโสดาบัน โดยทรงเปรียบเทียบว่า ทุกข์ที่สิ้นไปแล้วนั้น มีปริมาณมหาศาลดั่งมหาปฐพีที่ได้สลายไปแล้ว ส่วนทุกข์ที่ยังเหลืออยู่ คือที่จะต้องเกิดอีกอย่างมากที่สุดเพียงเจ็ดชาตินั้น มีปริมาณน้อยนิด ดั่งก้อนดินขนาดเท่าเมล็ดพุทราเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งเป็นอุปมาที่แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่หรือมหัตถิโย ของการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หรือการได้ธรรมจักรอย่างแท้จริง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอุปมาขึ้นว่า เปรียบเหมือนมหาปฐพีพึ่งถึงความหมดสิ้นไป เหลือไว้เพียงก้อนดินขนาดเท่าเมล็ดพุทราเจ็ดก้อนเท่านั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร สิ่งใดจะมากกว่ากัน ระหว่างมหาปฐพีที่หมดสิ้นไปนี้ กับก้อนดินขนาดเท่าเมล็ดพุทราเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่นี้ เหล่าภิกษุได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค มหาปฐพีที่หมดสิ้นไปย่อมมากกว่าอย่างเทียบกันมิได้เลยพระเจ้าข้า ก้อนดินขนาดเท่าเมล็ดพุทราเจ็ดก้อนที่ยังเหลืออยู่นั้น มีปริมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับมหาปฐพีที่หมดสิ้นไปแล้ว ย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับ การเทียบส่วนพัน หรือการเทียบส่วนแสนได้เลย พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสต่อไปว่า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้ได้บรรลุธรรมแล้ว ทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว ดับไปแล้วย่อมมีปริมาณมากกว่า ส่วนทุกข์ที่ยังเหลืออยู่นั้นมีปริมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับกองทุกข์กองก่อนที่สิ้นไปแล้วดับไปแล้ว ย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับได้เลย กล่าวคือ ความเป็นผู้มีภพชาติอย่างมากที่สุดเพียงเจ็ดชาติเท่านั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมย่อมมีประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ดวงตาเห็นธรรมย่อมมีประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความเพียรที่ไม่ย่อท้อในการปฏิบัติธรรม ขอให้เราจงอย่าได้ท้อแท้สิ้นหวังว่า การบรรลุธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไกลตัว แต่จงระลึกถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการเป็นพระโสดาบัน ที่สามารถทำลายกองทุกข์ในสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้ให้สิ้นไปเกือบทั้งหมด เหลือไว้เพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเท่านั้น และจงมีความเพียรพยายามในการเจริญอริยมรรค เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้มีส่วนแห่งการบรรลุธรรมอันประเสริฐนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้